ศาสตร์
ที่ศีรษะจะเป็นจุดที่บำรุงสมองด้วย
อ๋อ
ค่ะ แต่ละจุดนี้ก็คือจะเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะสำหรับคุณพี่ท่านนี้มารักษาด้วยด้วยอาการอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ ค่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ค่ะ
อ๋อ กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
ค่ะ
สาเหตุเกิดมาจากอะไรครับจากการซักซักประวัติ
อ่า อ่า จากการซักประวัติอาจจะเป็นมาจากการเส้นเลือดแตกแตกค่ะ
อืมครับผม
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ในการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเราเราจะฝังจุดไหนบ้างครับคุณหมอ
อ่า เราก็จะฝังทั้งระบบเลยค่ะตั้งแต่หัวจนถึงเท้าเลย
ครับ
เพื่อกระตุ้นให้การไหลเวียนเลือดนี้ได้วิ่งไปทั่วร่างกายค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นทั้งจุดบำรุงเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ
อืมครับผมอ่ะเลยเชิญเชิญเชิญคุณหมอลองลองฝังเข็มดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือศาสตร์ของการฝังเข็มศาสตร์จีนนะครับ
ค่ะ
ที่รักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตที่โรงพยาบาลกันตังแห่งนี้ก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับ
ค่ะ
นี่ฮะเป็นจุดต่างๆที่คุณหมอ ได้ฝังลงไปที่ ของคุณพี่ท่านนี้นะที่ร่างกายของคุณพี่นะครับ ในการรักษาแต่ละโรคเนี่ยมีจุดที่จะจะฝังทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าจะฝังทั้งหมดเลยเนี่ยไม่มีมีกี่ประมาณเท่าไหร่ฮะต้องใช้เข็มกี่เล่ม
จุด จุดทั้งหมดนี้ในร่างกายจะมีประมาณ สามร้อย กว่าจุดนะคะแต่ว่าเวลาฝังแต่แต่ละโรคแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
โอ้โหสามร้อยกว่าเลย
แล้วแต่ลักษณะของโรค
อืมครับ ครับ
เอ่อ อย่างเช่นลักษณะสมมุติ เอ่อ โรคเดียวกันอาจจะฝังไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่า
ครับ
เอ่อ การปรับของอวัยวะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ
ครับอืม
ความพร่องของอวัยวะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
การรักษาแต่ละโรคแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ ผมเห็นว่ามีคือที่ที่ศีรษะนี่สำคัญด้วยใช่ไหมฮะเห็นเห็นทั้งสองท่านเลยที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อศีรษะนะครับ
ที่ศีรษะจะเป็นจุดที่บำรุงสมองด้วย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องวิงเวียนศีรษะค่ะ
ครับ คุณพี่มารักษานานหรือยังฮะ กี่กี่ประมาณกี่สัปดาห์กี่ กี่ครั้งแล้วฮะ
หลายแล้วเนาะ ประมาณ สองสามเดือนได้ไหมคะหมอ
อืม
สองสามเดือนได้ค่ะ
ครับตอนนี้อาการก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการรักษานะครับคุณผู้ชม ที่สนใจในเรื่องของ แพทย์แผนจีนก็สามารถที่จะสอบถามคุณหมอได้นะครับผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ในช่วงท้ายรายการนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องรักษาโรคนะครับก็คือว่าห้องฝังเข็มของแพทย์แผนจีนนะครับผมอยู่กับคุณหมอวัจนพรอนัทธนกุลและก็คุณหมอสุทธิเกียรติอุดมเมธาพรนะครับซึ่งท่านก็กำลังรักษาคุณป้าคุณป้าในเคสนี้คุณป้าป่วยเป็นโรคอะไรฮะ
อ๋อ คุณป้ามักจะมีอาการมึนศีรษะค่ะอืมมึนศีรษะเป็นประจำค่ะแล้วก็ได้รับการฝังเข็มไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ก็จะมี
อ๋อ
มีอาการมึนศีรษะบ้างเป็นบางครั้งค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือในจุดของการการฝังเข็มเนี่ยมีจุดไหนบ้างฮะสำหรับอาการมึนศีรษะเนี่ยฮะ
ค่ะ มึนศีรษะโดยทั่วไปก็จะเป็นการ เอ่อ ปรับ เอ่อ ความสมดุลในร่างกายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายไม่มีความสมดุลก็คือทำให้มีอาการ เอ่อเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคปวดหรือว่าโรคมึนศีรษะท้องผูกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ส่วนในของคุณยายก็จะเป็นอาการของมึนศีรษะค่ะ
อืมฮะ อืมบ้าฝังเข็มเจ็บไหมฮะโทษทีถามคุณป้า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะ
<laughs>
อ๋อมันมีเหมือนมดกัดอะไรเงี้ย
มันมัน
เหมือนมดกัดเลยครับผมอ่าเรามาที่คุณหมออีกทีหนึ่งนะเอ่อในการอ่ารักษาแบบแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยประโยชน์จริงๆเป็นยังไงบ้างฮะ
มัน
ประโยชน์โดยทั่วไปแล้วการแพทย์แผนจีนก็จะเน้นการ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็ม การใช้ยาจีน การครอบแก้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกค่ะ
ครับ ฮะ
อ่า ในจุดของการฝังเข็มนี้ในร่างกายก็จะมี สามร้อย กว่าจุดค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีจุดอื่นๆอีกนะคะ ซึ่ง ซึ่งจะเป็นจุดพิเศษค่ะ
อืม ครับ
อ่า เราก็จะใช้ในการปรับสมดุลภายในร่างกายนะคะ เพราะว่าเหมือนกับแต่ละจุดนี้ก็คือจะเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในค่ะ
ครับ อื
อ่า ค่ะ
มครับ
ก็ เหมือนกับ อ่า สมมุติ เอ่อ มีอาการมึนศีรษะนะคะเราก็จะมีจุดที่เชื่อมโยงอวัยวะภายในค่ะ
ครับ
บางจุดก็ช่วยรักษาเรื่องอื่นด้วย เช่นอาการอ่อนเพลีย
อืม
อาการนอนไม่หลับค่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้การรักษาแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยคือคือจากสมัยโบราณมาก็ได้รับเอ่อความนิยมคือได้รับการยอมรับมาแล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ในวงการแพทย์ของตะวันตก ได้รับการยอมรับขนาดไหนฮะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับแล้วค่ะจากองค์การอนามัยโลกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีการเข้ามาในรักษาในโรงพยาบาลค่อนข้างกว้างขวางแล้วค่ะ
อื
ค่ะ
มมี โรงพยาบาลต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาเขาเขามีมีแผนกแพแพทย์แผนจีนขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
มีมีค่ะ
สำหรับประเทศไทยเราก็มีแล้ว
สำหรับประเทศไทยก็มีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืมฮะอย่างโรงพยาบาลกันตังนี่ผมก็เพิ่งทราบนะพอดี
ค่ะ <chuckles>
มีพี่ที่ทำงานเรื่องสื่อสารมวลชนเนี่ยแนะนำไปบอกว่าที่โรงพยาบาลกันตังนี่ก็มีการรักษาแบบแพทย์แผนจีนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากโรคอาการมึนหัวอย่างคุณป้าเป็นอย่างเงี้ยมีโรคอะไรที่สามารถรักษาได้อีกครับคุณหมอครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นโรคทั่วไปเลยค่ะ ระบบตางๆนะคะ
อื่ ม
อย่างเช่นโรคปวดค่ะ โรคปวดนี้จะเป็นอันดับต้นๆเลยของกันตังค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีโรค
อืม
เอ่อ ระบบ ไหลเวียนเลือด อัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ปรับประจำเดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเข้ามาเยอะค่ะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวคุณหมอรักษาไปได้เลยนะฮะคุณหมอคุณหมอ
ค่ะ <chuckles>
ครับคุณหมอสุทธิเกียรตินะฮะรักษาไปได้เลยนะฮะตามสบายแล้วผมก็จะคุยกับคุณหมอวัจนพรไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ในขณะที่ รักษาเนี่ยเอ่อเราต้องกำหนดเวลาไหมฮะว่า แต่ฝังเข็มไว้กี่นาทีอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ อ่า ใน ใน ในส่วนของการฝังเข็มนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ต่อเคสค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ระหว่างที่ทำการรักษาก็จะมีการกระตุ้น
ครับ
ค่ะ กระตุ้น เหมือนกับกระตุ้นให้ ให้ ให้ ให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะคะ
ฮะโอ้ทำอย่างนี้ไม่เจ็บนะฮะ
อ่า ไม่เจ็บค่ะ จะตื้อๆ แป๊บๆ นิดนึงค่ะ <chuckles>
อ๋อครับโอ้คุณคุณป้าไม่เจ็บนะ อ๋อไม่เจ็บ
<chuckles> ค่ะ
อ๋อฮะแล้วเรากระตุ้นกับกระแสไฟฟ้ามีกระตุ้นกับกระแสไฟฟ้าไหมฮะ
มีค่ะมีมีเครื่องเดี๋ยวค่ะจะมีอีกเคสหนึ่งค่ะ
อ๋อฮะเชิญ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 คุณหมอเอาเอาเครื่องกระตุ้น
ในส่วนของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะคะ ก็จะ เอ่อ ช่วยให้ผลการรักษาดีขึ้น
อืมครับ
ค่ะก็คือแทนที่เราจะกระตุ้นมืออะค่ะก็ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า
ครับ อ๋อตอนนี้
ช่วยเสริมในอีก อีก อีกด้านหนึ่งนะคะ
ใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะฮะในการกระตุ้น
ใช่ค่ะอันนี้ไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายนะฮะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ว่าเวลาคุณหมอกระตุ้นอย่างเงี้ยคุณป้ารู้สึกยังไงฮะ อ๋อเจ็บ
<chuckles> มันก็จะแป๊บๆ เหมือนกับคล้ายๆที่เรากระตุ้นเข็มด้วยมือค่ะ
แป๊บๆนะฮะ ครับนี่คือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะฮะที่คุณหมอใช้เป็นไฟสักประมาณกี่โวลต์ครับตอนเนี้ย
ค่ะ อืม เอ่อ อันนี้เป็นไฟต่ำอะค่ะ ไม่ ไม่ได้สูงมากค่ะ
ฮะเป็นไฟกระแสต่ำๆอ่อนๆนะครับ
ใช่ค่ะก็คือทำให้ไม่ ไม่ ไม่มีผลกระทบต่อคนไข้ แค่ว่ารู้สึกว่ามันจะรู้สึกตึงๆ ตื้อๆ แป๊บๆเหมือน
อ
เหมือนกระตุ้นืมือเลยค่ะ
ม ครับเนี่ยก็คือคุณหมอกำลังจะ
ค่ะ ใช
ใช้
่
กระแสไฟฟ้านี่กระตุ้นไปที่เข็มต้องต้องต้องใช้ทุกจุดไหมฮะไอ้ที่ที่กระตุ้น
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็นค่ะ เราเลือกจุดได้เลยที่เราจะกระตุ้นค่ะ
อ๋อฮะเลือกจุดว่าเราจะกระตุ้นจุดไหน
ใช่จะกระตุ้นจุดไหน ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่าคุณป้านี่มีอาการเวียนศีรษะนะครับแต่ว่าเข็มเนี่ยมาฝังที่ ทางเท้าของคุณป้านะแสดงว่า
ค่ะ อาจจะมีอาการชาร่วมด้วยค่ะ ก็คือเสริมไปกับมึนศีรษะค่ะ
อ๋อ
ก็คือ
อืม
แรก ๆ ก็มาด้วยอาการมึนศีรษะ แล้วก็มึนศีรษะดีขึ้น
ฮะ
เขาก็จะบอกว่ามีชาด้วยนะ ก็เลยฝังเรื่องชาไปให้เขาด้วยค่ะ แต่ว่าจุดแต่ละจุดก็จะมีช่วยเรื่องมึนศีรษะด้วยอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ว่าแต่ละจุดนี้ก็คือเสริมในทั้งด้านของมึนศีรษะ
อืม
แล้วก็อาการชาจะใช้จุดเดียวกัน
ครับ เพราะเลือดลมของคนเราเนี่ยมันธรรมดานะครับว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือมีการไหลเวียนของโลหิตเป็นเป็นเป็นเรื่องของศาสตร์จีนศาสตร์จีนจริงๆแล้วก็น่าน่าศึกษามากนะครับคุณหมอเอาแบบคร่าวๆให้ให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยว่าศาสตร์จีนหลักๆของของแพทย์แผนจีนคืออะไรฮะ
ค่ะ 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 ใน ใน ในหลักๆของ เอ่อ แพทย์แผนจีนนะคะ มี มีประวัติการเป็นมายาวนานมาหลายพันปีแล้วค่ะ ก็คือจะเน้นเกี่ยวกับให้ร่างกายได้รักษาตัวเองนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายอะค่ะ ก็คือเราจะกระตุ้น เอ่อ ตามอวัยวะต่างๆ เพื่อให้มีการฟื้นฟูด้วยตัวของมันเองค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับก็คือว่าให้ร่างกายนี่ปรับสมดุล
ใช่ค่ะโดยไม่ต้องใช้ยา
ปรับสม ไม่ต้องใช้ยา
ค่ะ แล้วก็ลดการใช้ยา
อื่นรักษา นะครับ
ค่ะ
โรคอย่างที่บอกนะฮะก็คือโรคเกี่ยวกับป่วยภายนอกเจ็บป่วยภายนอกเจ็บป่วยภายในโรคหลักๆก็คือการ
ค่ะ
มึนศีรษะอะไรที่แพทย์แผนปัจจุบันนี้รักษาไม่ไม่หายมารักษาแผนจีนได้นะครับอย่างอาการชาชาตามใบหน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ หรือว่าควบคู่กัน ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องของประสาทใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ แล้วก็โรคปวดต่างๆ
อืม
จากอุบัติเหตุก็ดีหรือว่าจากการที่ว่าใช้งานหนักก็ดี
ครับ อืมฮะเอ่ออย่างออฟฟิศซินโดรมอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีค่ะ
มีด้วยใช่ไหมครับอ๋อฮะในแต่ละวันแพทย์แผนจีนเนี่ยในห้องแพทย์แผนจีนเนี่ยมีคนมารักษาเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะ วันหนึ่งก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบคนค่ะ
โอ้สามสิบคนเลยแล้วต้องต้องคุณหมอต้องรักษาตั้งแต่กี่โมงฮะ
แปด เริ่ม แปดโมงครึ่งค่ะ
โอ้แปดโมงครึ่งเลยจนถึง
ค่ะจนถึงมีนอกเวลาด้วยค่ะ ค่ะ ก็ถึงประมาณ
อ๋อ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ อ๋อสองทุ่มครึ่งสามสิบคนแสดงว่าทั้งวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ว่างกันเลยทั้งสองท่านนี่อ่า
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
ผลัดเวรกันรักษาหรือยังไงฮะ
ก็ช่วย ช่วยกันค่ะค่ะ
ฮะ อืมฮะ
<chuckles>
ก็ใครที่อยากจะเอาเดี๋ยวคุณหมอทำทำงานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่าค่ะ อ่าตรงนี้นะคะ แป๊บๆหน่อยนะคะ
คุณป้าตอนนี้แป๊บๆนะฮะ
อ่า ตรงนี้แป๊บๆไหม แป๊บๆแล้วนะโอเค
แป๊บๆ
ตรงนี้นะคะ
มีการกระตุ้นนะฮะ
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับถ้าหากว่าใครที่จะ
ใช่ค่ะ
ไป มารักษานะครับก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอได้เอาอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าคนที่จะโทรมาคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะโทรมาปรึกษาเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็สอบถามว่าการรักษาแบบแผนจีนเนี่ยมันได้ผลจริงไหมคุณหมอมีเบอร์โทรศัพท์ที่พอจะให้คุณผู้ชมได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่โรงพยาบาลกันตังค่ะ คลินิกแพทย์แผนจีนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์บอกได้ไหมฮะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม สอง ค่ะเป็นเบอร์ตรงของที่แผนกเลยค่ะ
ฮะ อ่ะศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ ห้า หนึ่ง เก้า
ห้าหนึ่งเก้า
สาม สี่สามสองค่ะ
สามสี่สามสองนะ
โทรมาติดต่อค่ะแล้วก็โทรมาปรึกษาได้ค่ะ
ครับ อืมปรึกษาทั้งเรื่องสุขภาพต่างๆในเรื่องของการรักษาแพทย์แผนจีนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
บางคนบางท่านเนี่ยจะยังไม่ทราบนะว่าการรักษาแบบแพทย์แผนจีนนี่สามารถที่จะ
ค่ะ
ปรับสมดุลในร่างกายสมดุลในร่างกายให้เลือดหมุนเวียนได้ปกตินะครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับจากการที่มาโรงพยาบาลกันตังแห่งนี้รวมทั้งได้มาพูดคุยกับคุณหมอวัชรพรคุณหมอสุทธิเกียรติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาของเราหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับผมและคุณหมอทั้งสองท่านรวมทั้งคุณป้าด้วยนะฮะที่วันนี้มารักษาพยาบาลพอดีก็เลยเอาเคสของคุณป้าเนี่ยมาเป็นตัวอย่างด้วยนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันทั้งสามท่านเลยนะครับ
ค่ะ